สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะไปพิชิตภูกระดึงกันครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปออกกำลังกายกันนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่สวนอะไรไม่รู้สวนจตุจักรเออนั่นแหละ ไป let's go ตุ๊ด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 
โดยในการเตรียมความพร้อมผมนะครับ ผมก็จะไปวิ่งที่สวนรถไฟหรือว่าสวนจตุจักรเป็นส่วนใหญ่ครับ ซึ่งเวลาประมาณที่ไปวิ่งนั่นก็คือประมาณ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงบ้างครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ก็เรียกความฟิตได้ขึ้นมาดีนิดนึง เนื่องจากว่าหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลย ก็เลยอยากหันออกกำลังกายครับ
เหนื่อยโอเคครบหนึ่งชั่วโมงแล้วอันนี้เราก็วิ่งได้ประมาณหกโลกว่า เดี๋ยวเราก็จะวิ่งอีกทีตอนเย็นอาจจะเป็นค่อยๆวิ่งเดี๋ยวไปวิ่งกับพลอยนะ นี่ก็ได้เท่านี้วันแรกค่อยๆไปโอเคเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วแล้วก็จะไปหา มื้อเช้ากินกัน ดูว่ามื้อเช้านี้เราจะกินอะไรโอเค ลุยก่อนภูกระดึงครับเจอกัน เราจะกินต้มเลือดหมู กลับมาถึงสักพักแล้วนะ เราได้นี่ ต้มเลือดหมูมากิน เดี๋ยวเราจะ มากินกันเป็นมื้อเช้าโอเค ลุยครับ ก็อยากคุยเรื่องภูกระดึง อยากรู้ว่าคนที่เคยไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างเหนื่อยแค่ไหน ยังศึกษามาไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่แต่ก็โอเค ว่าน่าจะทำได้แหละแต่ต้องเตรียมความพร้อมสักหน่อยนึงไม่งั้น เหนื่อย อันนี้มื้อเที่ยงของเรา ผมได้มาเป็นเกาเหลาครับ ไม่ใส่กระเทียมเจียวแล้วก็มีน้ำ นิดหน่อย มื้อเที่ยงวันแรกเกาเหลาโอเคเจอกันครับนี่เช้าวันที่สอง เดี๋ยวเราก็จะไปวิ่งกันแต่เปลี่ยนเป็นไปวิ่งสนามกีฬาแทนสนามสนามบอลธรรมดา ในเช้าวันที่สองก็ไม่มีอะไรมากก็ น่าจะวิ่ง วิ่งนิดหน่อยประมาณสี่สิบนาทีเพราะว่าเดี๋ยวเย็นอาจจะมี ไม่วิ่งอีกรอบก็เล่นบาสโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่สนาม เราไปวิ่งกันครับ นึกว่าอะไรมิว มิว ทำอะไรไม่กวนไม่กวนแต่หนูทำอะไร หนูทำอะไรลูก ทำอะไรลูก ทำอะไร มิว โอเคครับนี่ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงแล้วนะนี่เออมองไม่เห็น ก็เดี๋ยวเราจะ เดินไปหาอะไรกินกัน นี่ก็เช้าประมาณสี่สิบนาทีโอ้ย้อนแสงสุดๆประมาณนี้ สี่สิบนาที โอเค
และในทริปที่ผมจะไปภูกระดึงนะครับ พลอยก็จะไปด้วย ซึ่งพลอยก็ต้องมาวิ่งด้วยครับ แต่ส่วนมากพลอยจะวิ่งเดินวิ่งเดินล่ะครับ
อันนี้คือวิ่งแล้วใช่ไหม ขอดูหน่อยทำอะไรอยู่ อ๋อ ดูซีรีส์ โอเค เขาเรียกว่ามาเดินดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวที่ดู
โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเดินวิ่งกันต่อ แต่เดี๋ยวพอเดินเสร็จสักพักหนึ่งก็อาจจะประมาณสักเกือบชั่วโมงไหม
ชั่วโมงนึง
อ่า ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ที่ตอนหนึ่ง
ไม่เป็นไร เราไม่เกี่ยว เดี๋ยวพอนี้เสร็จเราก็อาจจะไปชูตบาสเล่นอีกสักหน่อยหนึ่ง ไปถึงผมคนเดียวนะ พลอยก็น่าจะพักนะใช่ไหม โอเค
เพราะว่าวันนี้จะกินอาหาร
ใช่ พลอยเริ่มวันนี้ ผมเริ่มไปเมื่อวาน สุดยอด นี่นักบอล นั่นน่ะ โอเค ไป เดินกันต่อ เฮ้ย เดินไม่มองเลย
และนอกเหนือจากที่เราไปวิ่งนะครับ เราก็มีทั้งไปเล่นบาส หรือว่าผมจะไปเตะบอล หรือว่าอาจจะมีทั้งไปตีแบดครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาตีแบดครับ
โอเค เดี๋ยวไปตีแบดเล่นกันครับ อ้าว
เหนื่อยยัง
และสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีแค่ไปวิ่งหรือออกกำลังกายมากขึ้นนะครับทำให้ได้วินัยทำให้ได้ร่างกายแข็งแรง เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมไปภูกระดึงกันครับทางผมอยากจะบอกว่าซึ่งในตอนที่ผมลงคลิปเนี้ยก็คือผมอยู่ที่ภูกระดึงกันครับ เพื่อนๆก็สามารถรอติดตามชมคลิปภูกระดึงได้เลยครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายแล้วก็เอามาลงให้เพื่อนๆดูกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ Happy Story FP แล้วก็ขอโทษในน้ำเสียงด้วยนะครับ พอดีว่าเพิ่งหายจากไม่สบายครับ